คอมเมนต์อาเซียนหลังทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนเป็นสมัยที่ 7 ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยชนะทีมชาติเวียดนาม 1-0 สกอร์รวม 3-2 คว้าแชมป์อาเซียนไปครองเป็นสมัยที่ 7 ส่วนเวียดนามได้รองแชมป์คอมเมนต์ชาวอาเซียนคนแรกกล่าวว่าทีมไทยบีแข็งแกร่งจริงๆแพ้เพียงแค่ทีมมาเลเซียบีเท่านั้นยินดีด้วยนะ Thailand พวกคุณได้แสดงให้เวียดนามเห็นถึงวิธีการเล่นฟุตบอลคอมเมนต์ต่อมาชาวอินโดมากล่าวว่าเป็นเกมที่ง่ายดายสำหรับไทยพวกเขาแทบจะไม่เฉลิมฉลองกันเลยคอมเมนต์ต่อมาชาวมาเลเซียกล่าวว่าเวียดนามคราวหน้าก็อย่าเล่นฟุตบอลตลาดล่างอีกนะมันเป็นงานที่ง่ายดายสำหรับทีมไทยเป็นชัยชนะที่ง่ายดายคอมเมนต์ต่อมาชาวอินโดกล่าวว่ายินดีด้วยนะ Thailand ในรอบชิงชนะเลิศคุณได้เอาชนะทีมที่โหดที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคอมเมนต์ต่อมาชาวมาเลเซียกล่าวว่าทีมชาติไทยอยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้วส่วนเวียดนามน่ะเหรอรู้จักแค่การแสดงและการเล่นสกปรกเท่านั้นเยี่ยมมากเลย Thailand คอมเมนต์ต่อชาวอินโดมากล่าวว่าบอกแล้วว่าอย่ามาโกงอินโดนีเซียกรรมได้ตามสนองพวกคุณแล้วคอมเมนต์ต่อมาชาวมาเลเซียกล่าวว่าถ้วยใบนี้ถูกสร้างมาเพื่อประเทศไทยเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาชาวกัมพูชากล่าวว่ายินดีด้วยนะเวียดนามเอ๊ะหรือว่าเสียใจดียินดีด้วยนะ Thailand จากกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาชาวมาเลเซียกล่าวว่าเยี่ยมมากเลย Thailand ทีมของคุณสมควรชนะแล้วส่วนทีมเวียดนามก็สมควรแพ้แล้วยังคงเล่น MMA เหมือนเดิมไม่รู้ว่าทำไมเวียดนามถึงเล่นแบบนั้นยินดีด้วยนะ Thailand ด้วยรักจากมาเลเซียคอมเมนต์ต่อมาชาวอินโดกล่าวว่ายินดีด้วยนะ Thailand จากอินโดนีเซียรูปเกมของทีมชาติไทยถือว่ายอดเยี่ยมมากส่วนเวียดนามเหมาะที่จะเข้าร่วม MMA คอมเมนต์ต่อมาชาวมาเลเซียกล่าวว่ายินดีด้วยนะ Thailand ถือเป็นเกมที่ดีส่วนแท็กติกก็ดีคอมเมนต์ต่อมาชาวอินโดกล่าวว่ายินดีด้วยนะ Thailand ถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาแต่พวกเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่า Thailand ก็คือ Thailand ยากที่จะเอาชนะได้คอมเมนต์ต่อมาชาวมาเลเซียกล่าวว่ามีแค่มาเลเซียเท่านั้นที่รู้สูตรในการเอาชนะทีมไทยได้ยินดีกับฟุตบอลไทยด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาชาวกัมพูชากล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์ AFF ได้เป็นสมัยที่ 7 จากกัมพูชา